นี่กูก็โหลด Battle Cat เล่นใหม่
แปดเก้า
สร้างรหัสก่อนเป็นอย่างแรก กูมั่วเด้อ กูมั่วเด้อ เริ่มด้วยด่านเกาหลี อืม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 โอ้ไม่ มันจะมาแล้ว แต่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 
เอ้ยมีสามเจ้าเลย เส้นทองเส้นมังกร
กัดเข้า กัดเข้า
เส้นทองเส้นละยี่สิบบาท
ถ้าได้สุ่มกาชาแล้วได้อูเบอร์สักตัวหนึ่งนี่จะโคตรดี
แต่งตัว
หรือว่าไม่ได้ก็ลบเกมทิ้ง แล้วก็โหลดใหม่
อืม แต่งตัวไหนไรใส่ทองเป็นแท่งเขา
ร่า
พวกมองแล้วนะ
เนี่ยเหรอปืนใหญ่
อย่าดูถูกงานเขานะ
ยิงโคตรไกล บิงบงบงบิงบงบงเย้ Jesus is the
เก้าเก้าหนึ่งร้อย
รับอาหารแมว รับกาชาแมว รับ เอ็ก พี
สองเจ็ดแปดสามสิบ
อันนี้แปลกๆว่ะ
หนึ่งสามสี่ สามสิบ
คืออะไรวะ โอ้กูออกได้ไหม โอเค กูออกได้ เตะเพื่อหมุน โอเค เอาตีนเตะรองเท้าหยอก เฮ้ย เอาตีนเตะหน้าจอ
หนึ่งหกเจ็ดสามสิบ
เต้นตะแนน หนึ่งพันอาหารแมว อันต่อไปไม่ถึงร้อยแน่ ตัวอะไรนี่
หกเจ็ดเจ็ดหก
มันคือตัวอะไรนี่ ตัวอะไร มีแมวนินจา มีแมวแท้ง มีแมวป่า อะไรวะเนี่ย พลังของเจ้าก็คือก๋วยเตี๋ยว
สิบสองสามสิบ
เวลาของข้ามาถึงแล้ว ใครถึงไม้เท้านี่มันเป็นแก เอ้ยลืมอัพแมว
เจ็ดเก้าสาม
ลดราคาครึ่งหนึ่งซะด้วยเก็บเลย
สองหกสามสิบ
น่าจะได้ยินเสียงหนังแหละ เปิดหนังไว้อยู่ จังหวะนี้ผมจะอัพสิ่งที่ต้องการ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยว
ในการเล่นเกม
ตามมาเดี๋ยว
นี้
เออเมื่อหลังมีเยอะแล้วพอพอกันเมื่อหลังนี้แล้วเนาะโอเคครับครับ
แล้วก็แมวแทง
หนึ่งเจ็ด
พอกันอยู่
โอเคมีแมวล่างสิบไม่ใช่เลเวลสิบ ย่อหนึ่งพันยี่สิบอาหารแมว
สองห้าเจ็ดห้าสิบ
แล้วกูเข้ามาอีกทำไมวะ อ๋อลืมไปมันยังไม่ให้จัดทับ
ศูนย์หนึ่งสองห้าสิบ
อืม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  สี่นาทีแล้วเหรอ ถ้าสมมติกาชาร์จอะ
ศูนย์สองห้า
ถ้าผ่านด่าน อืมไม่รู้ ถึงเปิดกาชาได้
หนึ่งสี่ห้า
ปิดคลิปดีกว่า อืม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 
สองหนึ่งห้า หนึ่งสองห้า
ชนะแล้วมั้งแค่นี้ ตึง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  เออแมวแท่ง ตื่น มาเอ็กพีกูไม่พอ
สามแปดห้าสอง สองห้าสอง
หมาแมว แมวเล่นกล้าม
หนึ่งห้าห้า
เฮ้ย แมวมีสี่ขากล้ามงอกออกมา
แกเอาไหมอ่ะ ผักมีเต็มเลย
กูว่าแปลกละ
ยังไม่เอา ผักมีเต็มเลยไปซื้อผักมาเต็มเลย
โอ้แมวมีสี่ขากล้ามงอกออกมา
สี่เจ็ดสอง
ห้ากิโล
เจ็ดสี่ร้อยห้า
อืม
สี่เจ็ดหกร้อยห้าสิบ เจ็ดสี่ห้าร้อยห้าสิบ สองสองห้าสิบ เจ็ดสี่ห้าสิบ สี่ศูนย์ห้าสิบศูนย์สี่ห้าสิบ
ที่ขาวคืออะไร
ศูนย์สอง
โอเคกำลังใช้ปืนใหญ่
ของของนิปปอน
วาดรูปเล่นปุ๊บชิบหายปั๊บ
นี่มันเหลืองๆหน่อยเพราะน่าจะเป็นของบริษัทเพราะของในบริษัทสีมัน
ศูนย์สองห้า
เราต้องชัดชัด
เขียว เออไม่ค่อยเหมือนกับตัวจริงไง
เรียบร้อย ไม่พออีกแล้ว
สี่ห้าศูนย์
แปดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ พี
ของบริษัทมันไม่ค่อยเขียวของนิปปอนมันไม่เหลือง
อื ม นิ่งไว
เพราะบางคัน้อย่างเงี้ยที่ที่ต้องแบบเนี้ยเรา
ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนใช่กูเคยเล่น
หนึ่งสองห้า สี่สิบ ศูนย์สี่ห้าแปดสิบ
นายงง
ร้อยสามสิบ
ประเทศไทยเจอ
พี่เอาคันนี้ไปอีก
เจอเจอ
แต่พี่เอาหมดเลย ใช่ใช่พี่ใช้แต่พี่เอาไปพวกเซิร์ฟก่อนอัน
คน เจอ
ตัวเดียวกันครับ เก็บไว้ให้พี่นะเอาอยู่นะได้ได้เพราะผมไม่ได้ว่าเอานะ
เจอ คน ตีป้อมแตกเลยเกมตีป้อมชัดแชท โอ้ จะสิบนาทีแล้ว ยี่สิบเอ็ดยี่ อืมอืม อืมอืม ไปกันต่อ
ร้อย
อืม อืม อืมอืมอืม
สองห้าห้าสามห้าหนึ่งร้อย
แมวธรรมดาไปรั่วรั่ว
สามห้าเก้าสี่ร้อย สามห้าหนึ่งร้อย สองหกหกสิบ แปดสามหกสิบ สองห้าเจ็ดสิบ ห้าสองเจ็ดสิบ ศูนย์ ศูนย์
วิติ้ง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  เสร็จหนึ่งภารกิจอีกแล้ว อะไรอ่ะแคมเปญผู้เล่นหน้าใหม่เคลียร์ด่านญี่ปุ่นในจักรวาลแมว แล้วได้รับแล ตัวแล จากกาชาแลอ๋อกูอ่านช้าไปสล็อตเลย yes
สองเก้า
ในที่สุดแมวกูก็แปลงร่าง
หนึ่งสอง
หนึ่งพันยี่สิบหนึ่งพันห้าสิบ เอ็กซ์ พี กับอาหารแมวทำไมมันไม่ต่างกันเลยวะ เออ อีกกี่ด่านวะจำไม่ค่อยได้ ด่านญี่ปุ่น น่าจะด่านต่อไป
สองสี่เจ็ดสามสิบ
แช่ ตายไหม ไหวแค่ตัวเดียวน่าจะไหวแล้ว ดูมันตีสิ โคตรแรง
เก้าสิบแปดยี่สิบ
เทพเจ้าแมวค่อยใช้ตอนเจอบอส
สอง
เต็งตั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 ง
สองเจ็ดเก้า ยี่สิบ สองห้าเก้ายี่สิบ
ดึง ทำไมตีป้อมแล้วมันตีเบาวะ
สี่เก้า
แมวอีหยา แมวอียา เย้ ในที่สุดก็ญี่ปุ่น
แปดศูนย์
มา
ห้าสอง สี่
โอเคใช้เลย
ศูนย์ แปดห้าสองร้อย ห้าหกสองร้อย
ตื้อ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 
ห้าห้า
ได้เวลาสร้างฝูงแมว
สองห้าสิบยี่สิบ สองสามสิบยี่สิบ
แน่จริงก็มาดิวะ
ศูนย์สองเจ็ดยี่สิบ
โนคูณดาว
สองสอง
โนคูณดาว
คุยกับใครตอนนี้
ไปเลย
สองเก้าเก้าสอง
yes โอ้เอาเอา สุ่มกาชาได้แล้ว
สอง เก้า
อืม
สี่หก
อนุญาต
สี่
เชี่ยอะไรแม่ ตุ
สองสามห้าห้าสิบ
รับตั๋วทองก่อนเลย
สองสามเจ็ดสิบ แปดสองสองแปด
เออไอตัวนี้ไงรหัสหลักผมก็ยังไม่ได้เลย โกเนโกโกเนโกโกเนโก เว้ย อันนี้ตัวหายาก เก็บไว้ก่อน
สี่ห้าแปดสองสอง
ตึงตาตัว เดี๋ยวค่อยสุ่มกาชาจะเต็ม คลิปน่ะ อืมอืมอืม
สี่แปดแปดสี่
อืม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  เออไอ้นี่กระจอก หยุดเวลาตัวลอย อืมแหลกดีไหมวะ อีอีอ่ะ
สองเจ็ดแปดสอง
หืม <laughs> เสร็จกูแน่
เจ็ดแปดแปด
แมวบูเตือกดืบตึง ตันตันตันซะตันซะตันให้หมด
สองห้าเก้าห้าสิบ
ตันให้หมดตันให้หมด
หนึ่งห้าหกห้าสิบ
ประสิทธิภาพแล้วการศึกษาพลังงานจำเป็นการศึกษาคืออะไรวะ
ศูนย์สามหกห้าสิบ ศูนย์สี่หก
ได้รับจำนวน เอ็กซ์ พี ที่ได้รับเมื่อโอ้อ่านไม่ออก
ศูนย์สี่
จะพอไหมวะ ประสิทธิภาพก่อน
ศูนย์ห้า
ตึ๊ดตึ๊ด
ศูนย์สอง
ครบแล้วก็ไปอัพตัว super rare เฮ้ย
ศูนย์สองห้าห้าสิบ
ว้าวตีแรง อ้าวไม่ได้ตีแรงนี่หว่า ตี slow ด้วยเก็บ
สองหกหนึ่งศูนย์
โอเคหลังจากนี้กูก็ไปแล้ว